I'm a fucking crazy shit.
โอเค เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Starbound กับเผ่า Nova Kid มนุษย์หัวไฟนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ เรามาต่อกันดีกว่า หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ซ่อมยานมาทำให้เราสามารถไปที่ดวงดาว รอบๆได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ดาวดวงอื่นกัน นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดาวดวงเล็กกระจิตริดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดศูนย์รวมของพวกมนุษย์ต่างดาวกันดีกว่า นั่นก็คือจุดนี้นะครับ เอาละ ระหว่างที่ยานเรากำลังเคลื่อนที่ ก็นี่ครับ เราจะคราฟของที่จำเป็นกับชีวิต นั่นก็คือ Stone Furnace โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งไว้บน <laughs> ตั้งไว้บนโต๊ะคราฟเลยครับ ไหนดูซิ นี่ครับ เราสามารถเอา copper กับ iron นี่มาหลอมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ทำแม่งให้หมด <laughs> 46 อันนะครับ อันนี้ได้ 49 อัน โอเค เดี๋ยวเราขอมาดู ว่าเราสามารถทำชุดเกราะได้หรือยัง น่าจะทำได้นะ แต่ว่าเราต้องทำ เขาเรียกว่า ทั่งตีเหล็ก โอเค ใช้ iron bar 8 อันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ทั่งตีเหล็กของเรา นี่แหละ เอามาตั้งไว้ไหนดี ตั้งไว้บนนี้อีก โอ้โห มันทำเป็นคอนโดเลยไงวะ นี่ เป็นไงครับ เราสามารถทำปืนได้ โอ้โห นี่ก็เป็นอาวุธเหล็ก แหม แต่ว่าเหล็กเราน้อยเหลือเกิน โอ้โห นี่ใช้2 ใช้5 ใช้3นะครับ ป้องกันเท่าไหร่ ป้องกัน5นะครับ เดี๋ยวขอดูชุดที่เราใส่อยู่ดีกว่า ป้องกัน2 ป้องกัน1ครับ โอเค น่าจะจำเป็นกับชีวิต งั้นเราทำไว้ก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ หมวกคาวบอย ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นี่แหละ พวกนี้คือ โอ้ basic shield นะครับ นี่ใส่หมวกทันทีเลย จากนั้นก็ ใส่เข้าไป โอ้โห เหมือนคาวบอยเลยตอนนี้ เท่ใช่ย่อยแล้วเรา ไป ลงไปสำรวจดวงดาวกันดีกว่า ปึ๊บ โอเค เฮ้ย มันบอกว่าเป็นแบบว่า สถานที่โบราณนะครับ สำหรับ การเข้าเมืองสำหรับ อะไรวะ รับ quest ต่างๆ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงเมืองแล้วครับ ลืมบอกไปว่า ผมไปฟาร์มมา นิดๆหน่อยๆครับ ได้ดาบอันนี้มา โจมตีก็ครั้งละ 13 นะครับ มีหมามาต้อนรับด้วย โคตรน่ารัก <laughs> นี่ครับ ร้านค้า โอ้มีของขายเยอะแยะมีโซดาด้วย เป๊ปซี่ก็มีขายนะ นี่ครับเราเจอคนแล้ว สวัสดี พวกนี้มาจากโลก โอเคอันนี้บอกว่ามาจากโลกใช่ไหมอันนี้ เป็นเผาต้นไม้โอ้โห quest อะไรวะเนี่ย <laughs> 3 อัน อันนี้บอกว่าให้ทำ crafting table เหรออ๋อไม่ใช่ให้ทำเป็นโต๊ะ craft เหล็กเลยนะครับ ก็รับไว้ก่อนแล้วกัน โอ้อันนี้เหรอเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยพวกนี้ <laughs> โอเค แล้วก็เซตเป็น quest หลักใช่ไหม เดี๋ยวก่อนแล้วกัน โอ้โหเมืองใหญ่มาก จะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นร้านขายของนะครับมีพวก วัตถุดิบการทำอาหารนะครับโอ้ยอันนี้ใช้100 เดียวเอง ซื้อบ้านสัตว์ แล้วก็ซื้อถ้วยอาหารซื้อลูกบอลให้สัตว์ด้วย ที่บ้านเรานี่สัตว์ตัวอะไรไม่รู้นะครับ หน้าตานี่แบบ นะ อยู่ในนี้ก็จะแหลกพอสมควรนะเพราะว่าคนแม่งเยอะแล้วก็โอ้โหโหลดอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด ตรงนี้อะไรเอ่ย อันนี้สรุปก็ยังไม่รู้นะครับข้างบนก็มีร้านค้า เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจกัน เมืองใหญ่มาก ปึ๊บ โอเคมีห้องน้ำครับ <laughs> เข้าไปนั่งขี้ได้ โอ้ มีการล้างมือให้เห็นด้วย ทำรายละเอียดดีจริงๆนี่อะไรเอ่ย โคโรนี่ โอ้โอเคครับไอ้พวกนี้เป็นของแต่งยาน แต่งบ้านแต่งยานนะครับอุ้ยเจ็บ โอ้โหเจ็บอีก <laughs> เฮ้ยนี่เป็นอะไรกระโดดฟันแม่ง <laughs> ตรงนี้ก็คือประตูวาร์ปนะครับสามารถ โอเคเรา save ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วทีหลังเราก็สามารถ วาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย teleport อ๋อ ประตู teleport นะครับและนี่ล่ะขายอะไรไหม ไม่ยอมขายอะไรให้เรานะครับ และคนนี้ล่ะ เฮ้ยอะไร auto ship พวกนี้คืออะไรวะ store green มีหลายสีมาก โอ้ auto ship คืออะไรเอ่ย ซื้อไปสักอันหนึ่งสิ <laughs> เพนกวินกำลังทำงานอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำโต๊ะ craft เหล็กกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ขอ warp กลับยานก่อนนะครับ กลับยานกัน มาแล้ว นี่แหละบ้านหมา <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้มาตั้งไว้ โอเค ไอ้นี่ <laughs> ตั้งไว้ไหนดีวะ มันให้มันอาศัยอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เอาถาดอาหารไว้นี่ ใส่อาหารให้มันกิน ไหนดูซิมันอยากกินอะไร เราเอา ของกินไปไหนหมดวะ อ๋ออยู่ข้างหน้า โอเคให้มันกินข้าวโพดสักอันหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ <laughs> เอ๊ะอะไรอ่ะ <laughs> กินด้วยนะน่ารักดี โอเค งั้นเราขอไปสำรวจอุ๊ย พวกนี้เราอ๋อตรงนี้ยังไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลังงานเรายังไม่มี โอเคงั้นเราไปสำรวจดวงดาวรอบๆก่อนแล้วกัน ขอเป็นเอา ดวงดาวที่โอ้โหแม่งมีแต่แบบป่าใหญ่ทั้งนั้นนะครับ นี่ไงไปทะเลทรายกันดีกว่า ไปกันเลย โอเคครับ ระหว่างนี้ก็นอนพักเอาแรงก่อน <laughs> โอเคครับก่อนที่เราจะไปสำรวจทะเลทรายแล้วก็แวะมาส่ง quest ก่อนนะครับจริงๆคือ quest เมื่อกี้มันให้เรา เหมือนกับว่าเก็บโต๊ะ craft ไว้ในตัวนะครับถึงจะผ่าน <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้ โอเคตอนนี้เราก็ได้โต๊ะ craft เหล็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี quest ต่อไปให้รับด้วย ก็คือให้เราจับแมลงมาให้มันโอ้ย เข้าใจละแล้วมันจะให้ไอ้นี่มานะครับ อุ๊ยข้างบนก็มี quest ให้รับ คราวนี้แหละ เราจะได้ทำ quest กันทีเดียวเลยนะครับ ดูซิไอ้นี่ให้เราทำอะไรเอ่ย เฮ้อ iron furnace steel ทำชุดเหล็กงั้นเหรอเฮ้ยเราก็ทำทั้งตัวแล้วนี่หว่า ใช่ไหม นี่ครับอันนี้ก็เป็นชุด เหล็กหมดแล้วนี่ หรือว่าไม่ใช่วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันบอกว่า ทำ iron armor นะครับ โอเคยังไงก็แล้วกลับมาเมื่อเราใส่มันเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วมันจะให้ของมานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ทะเลทรายเพื่อไปหา อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ดิไป สำรวจดีกว่านะครับ โอ้ยนี่คือดาวทะเลทรายใช่ไหม มีหญ้ามีฐานนะครับโอ้โหนี่มัน โอ้โหพวกนี้มันโหดนี่หว่า ไอ้พวกนี้จำได้ว่ามัน ยิงอะไรได้ด้วย โอ้ยโอ้โหแรงแรงแรง ดีนะเราทำชุดมาหน่อยเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ย ใจเย็น ตัวอะไรแม่งไต่ขอบได้ด้วย โอ้ยใจเย็น เอ้ยทำไมอึดจังวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเลือดแม่งเกือบตายเฮ้ยโปเกมอนปะเนี่ย <laughs> ดุปะวะพวกนี้ โอ้โหดูดิครับ เดี๋ยวลองขุดต้นไม้ดิ ขุดต้นกระบองเพชรน่าจะได้กระบองเพชร <laughs> ก็ใช่อย่างนั้นแหละ <laughs> นี่แน่เฮ้ยต้องจับแมลงให้ด้วยนี่หว่าลืมไป ไอ้พวกนี้โหดไหม โอ้พ่นไฟได้ด้วยสมก็เป็น สัตว์ทะเลทรายจริงๆนะครับ อย่างกับโปเกมอนแล้วนี่อะไรวะ ใครเข้ามาสร้างเสาหินตรงนี้ โอ้น่าสนใจ จะมีอะไรให้เราสำรวจไหมเนาะ โอเคตอนนี้เราถือมุมแมลงไว้ก่อน ไอ้พวกนี้มันธรรมดาที่ไหนล่ะ ไม่โดนเว้ย เรียบร้อยกระเด็นล่วง มาเด้ มาเด้โอ้โหโอ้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 โห ใจเย็นนะ ใจเย็นนะพี่ โอ้โหโอ้โห โอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก เดี๋ยว อันตรายวะ เกือบตายแล้วครับ โอ้โห แม่งที่นี่โหดร้าย อันนี้คือเถาวัลย์หรือเปล่า plant fiber นะครับ แต่ว่าเป็นเถาวัลย์ที่แบบแห้งๆแล้วอันนี้ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เอามาทำ <laughs> bandage ผ้าพันแผลได้ โอ้ อันตรายเหลือเกิน หาผ้าพันแผลเพิ่มดีกว่า รู้สึกว่าใช้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ เอาเดี๋ยวเอาสัก 40 อันเลยแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกจะต้องใช้เยอะมาก อะไรฮะอีหนู เฮ้ย ไอ้นี่แม่งไต่มาได้ โอ้โห โอ้โห เป็นไง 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 โอ้โห แม่งอึดว่ะ รู้สึกว่ากระดองหลังมันนี่ทำให้มันอึดมากเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูซิว่ามีอะไรให้เราสำรวจ เฮ้ย กล่องนี่มา โอ้โห ดีนะที่เราปักไฟ มี flare ครับ มี flare นี่แน่ โดนซะ มา เอาปืนยิงก็ได้ ไอ้หนู โอ้โห ไอ้นี่แม่ง โดนดิ เอ้ย โดน โดน โอ้โห โดนหน่อยดิ ยากเย็นแสนเข็ญ โอ้ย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 เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย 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 นี่แน่ อันนี้ต้องใช้ปืนนะครับ ลองดู ยิงไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ เจ็บ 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 ฟันเอา ฟันเอาดีกว่า อึด อึดจริงๆ อึดมากๆ สุดยอด โอ้ ตีก็แรงนะครับ กว่าจะตาย เปิดกล่องดูซิ โอเค มีของดีอยู่ ต่อไปก็ โอ้ ตรงนั้นมีกล่องไม้ด้วย เยี่ยม จะขึ้นยังไงล่ะนี่ ตั้งอย่างนี้แล้วกัน โอเค ยังจะมีกล่องอีกไหมแถวนี้ ปึ๊บ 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 ไม่มีแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องอันนี้กัน พวกนี้แม่งอันตรายเหลือเกิน เฮ้ย นี่มัน โอ้โห แรงมาก มีแครอทด้วย <laughs> สามารถทำน้ำแครอทได้มั้ง โอ้ เยี่ยมเลย ก็เดี๋ยวเรา นี่ครับ เฮ้ย ลองเอามาเป็นอาวุธหลักเลยดูสิ โอ้โห โอ้ยต้องง้างก่อนเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โห แรงว่ะ เฮ้ย มีกระโดด กระโดดอย่างนี้ด้วยนะครับ มันสุดยอดจริง ถ้าเราง้างไว้อย่างนี้ แล้วฟันนะ ปาบ <laughs> ปาบ มึงมีกระดองก็มาเถอะ จ้วง อุ้ย ใช้พลังเยอะ ใช้พลังเยอะ ตี ตี นี่แน่ โอ้โห โคตรโหด โอเค เราไปสำรวจกันต่อ ได้ของดีจากใต้ดินตรงนี้ก็ แหม ไม่ถือว่าไม่เสียเวลาแล้วนะครับ เฮ้ย สองที เฮ้ย ที่นี่มันน่าสำรวจมาก ปักไฟหน่อยสิ โอ้ น่าจะเป็นที่ที่เคยมีคนอาศัยอยู่นะครับ เปิดกล่องดู โอเคครับ ขุดกลับบ้านให้หมด <laughs> อย่าเพิ่งมืดมองไม่เห็น โอเค อันนี้มีน้ำตาลอยู่ด้วย โอ้ นี่มัน โต๊ะ เก็บกลับบ้าน <laughs> นี่มีกล่องด้วยนะครับ โอ้โห ทั้ง8อัน เยี่ยมเลย อันนี้เป็นของจำเป็นเหมือนกันนะครับ โอเค ได้โต๊ะกลับบ้านด้วย สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยว โอ้ย ทราย โอ้ ทรายถล่ม โอ้โห อภิมหาโหดเลยตรงนี้ ทรายถล่ม นี่ถ้าโดนทับนี่จะหายใจไม่ออกนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะ โอ้หินแข็งมาก <laughs> สุดๆไปเลยครับ ดาวทะเลทราย เดี๋ยว รู้สึกว่าเราได้โต๊ะคราฟเหล็กแล้วเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้อันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี่แน่ เฮ้ย มันมาไว้เอาไว้ เอาเหรอวะ โอ้โห โอ้โห ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกแต่จะตายแล้ว <laughs> เฮ้ย พีระมิด ทำไมมันมีแต่ของแปลกๆตอนนี้ โอ้ ในพีระมิดต้องมีของแน่นอน ไหนดูซิ ต้องขุดเข้าไปนะครับ มันจะมีฟาโรห์เฝ้าสุสานอยู่หรือเปล่า <laughs> แหม เจอคำสาปเข้าไปทีนี่ เดี๋ยวจะร้องไม่ออกนะครับ มา รู้สึกว่า แข็งเหลือเกินนะ หินพีระมิดเนี่ย โอ้ย มีสุสานจริงๆด้วยครับ แต่ว่ารู้สึกจะไม่มีของอะไรทั้งสิ้น แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอลงไปดูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พิกเซลนะครับ สำรวจดูสิ มันคือสุสานของใคร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่เราอาจจะเจอพีระมิดใหญ่ก็ได้นะ ต้องดูกันต่อไป เฮ้ย มีค้างคาวด้วย เฮ้ย มาแล้วไอ้หนู มาแล้วเหรอ โอ้ย ปลิว ปลิวเลย เยี่ยม ตรงนี้มี เริ่มเช้า เอ้ย จะทิ้งทำไม บ้าแล้ว บ้าแล้ว โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย พี่แกโหดนะครับ เอาซะเสียเลือดเลยเว้ย ฟืบ เพลงเปลี่ยนเลยเว้ย พอเช้าปุ๊บ เฮ้ย ว่าจะว่าไปเราทำที่จับแมลงด้วยดีกว่า ขอตั้งโต๊ะคราฟเหล็กแป๊บนึงนะ ที่จับแมลงใช้อะไรบ้างนะ โอเค ใช้ fabric 5 อันนะครับ โอ้โห เส้นใยใช่ป่ะ งี้เราก็ต้อง craft ไอ้นี่ดิ เครื่องทอผ้านะครับ ทำไม่ได้เหรอ อ๋อ ใช้ wood plank เพิ่ม ไม่มีปัญหา wood plank <laughs> ไม้แม่งอย่างเยอะ ทำไว้สัก 150 อันยังได้ โอเค ต่อไปก็เครื่องทอผ้าครับ ปึ๊บ เอาเครื่องทอผ้ามาตั้งไว้ก่อน เครื่องทอผ้าไว้นี่ นี่ครับ ทำเส้นใยสัก 5 อัน 10 อันไปเลย โอเคครับ จากนั้นก็ ทำได้ยัง ทำได้แล้ว เยี่ยม ต้องจับแมลงกลับไปให้นะครับ แล้วมันจะให้ของรางวัลมา ไว้ช่อง 8 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เก็บกลับบ้าน เดี๋ยวเราเจอแมลงเมื่อไหร่ปุ๊บ ตะครุบทันที โอ้โห นี่มันหลุมมรณะ เดี๋ยว ขอเข้าไปสำรวจในนี้ก่อนได้ไหม ในนี้มันน่าสำรวจเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไร โอ้ ตรงนี้มีแผ่นไฟเบอร์ครับ เมื่อกี้เพิ่งใช้ไป เอามาเติมสักหน่อย ปึ๊บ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  15 อันก็น่าจะพอนะ ตรงนี้ถ้าตกไปนี่โดนทิ่มตูดแน่นอน ตึ๊บ โอ้ ตรงนี้ มีหีบไหม เฮ้ย มีกล่อง เยี่ยม เดาอะไรไม่ผิด จริงๆนะครับ <laughs> ปิวไปเถอะไอ้หนู เยี่ยม นี่มันอะไรอะ Wood Protector โอ้ย เป็นโล่นะครับ เยี่ยม อันนี้ก็เยี่ยมอีกแล้ว เป็นโล่ไม้เหรอ เฮ้ย ทำไมตรงนี้ มีแสงสว่าง โอ้โห เจอบ้านอะไรอีกแล้ว ขอขุดเหล็กนิดนึงนะครับ มา มันคือ sand block อ๋อ สามารถสร้างอิฐได้ด้วยนะ ถ้าเราขุดบล็อกทรายอันนี้ ก็ดีนะ โอ้ ชิบหายตกมา โอ้ ตรงนี้ โอ้ย แร่กองใหญ่ แร่กองใหญ่อะพึ่ง ไอ้ปู โอ้โห แม่งโหด <laughs> แต่ไม่โดนหรอก แม่งช้านะครับ เดี๋ยว ตรงนั้นมีแร่กองใหญ่ เดี๋ยวเราขอ อ้าว ตก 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 ตกเลยแม่ง อันตราย มา ไม่ใช่ดิ โอเค ได้มา4อันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาขุด นี่แน่เกะกะ นี่แน่ ทุบ ขุดแร่เล็กน้อย เพราะเราใช้ไป เอ้ย โอ้โห ดี ที่เข้ามาครับ <laughs> เยี่ยมเลยครับ ได้กล่องสวยๆมาอีกกล่องแล้ว แม่ เหมือนเราจะเดาถูกตลอดเลย <laughs> ว่ามันจะมีของ และเป็นของที่ดีซะด้วย ขอขึ้นจากทางนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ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 โอ้ยติดหัวติดหัว อย่ามาขวางทาง ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเฮ้ยแมลง จับแมลงกัน มับ <laughs> โกบัก โกบันบักนะครับเป็นแมลงสีทองแห่งทะเลทรายต้นไม้นี่ใหญ่มาก แล้วเราสามารถจับหนูได้ป่าวะ อันนี้น่าลองนะครับเห็นหนูตรงข้างหน้าไหมครับ โอ้โหต้นนี้แม่งตัดโคตรนาน จับไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อีบ้านี่ โอ้เฮ้ยซุ่ม <laughs> เฮ้ยโอ้ มีอะไรอยู่ใต้น้ำด้วยดูดิ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับข้า เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โอ้โหต้องยิงครับ ยิงสกัด เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหแม่งอึดว่ะ เฮ้ยจะตายเฮ้ย ใจเย็นนะไอ้หนู มา พี่ง้างรอแล้ว ศึกใต้น้ำเมื่อกี้มีอะไรด้วยนะ โอ้ไม่มีอันนี้เป็นผลไม้หรือเปล่า ปึ๊บ ขุดดูสิ โอ้โหมันคือ plant fiber แล้วก็ leek อ๋อเฮ้ยตัวอะไรอะ <laughs> นก น่ารักว่ะ ดีครับยิงเลยยิงเลยโอ้โหเฮ้ยทำไมอึดจังอะ แม่งอึดมาก อือ โอ้เรียบร้อยตายซะ จับหนูได้ไหม แมบเฮ้ยจับเต่าก็ไม่ได้ โอ้โหตรงนี้มันคือ ลีก ลีดไม่ใช่ลีก โอ้โหแล้วมันเอาไปทำอะไรได้วะ ไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเริ่มมาที่อีกเขตหนึ่งแล้ว อันตรายมากมาย บรรยายไม่ถูก โอ้ยโอ้โหนก ไอ้บ้า ไอ้ตัวนี้ต้องเจอหนักๆเรียบร้อย ค้อนนี่เป็นอาวุธที่ดีสุดยอดนะครับสำหรับเราอุ้ยมีกีวีด้วยเหรอ กีวีเป็นผลไม้เขตร้อนงั้นเหรอ น่าคิดน่าคิด <laughs> โอเคขอขุดฐานนิดนึงรู้สึกว่าเราจะใช้ทอสไปเยอะเหมือนกันนะครับ ขุดสัก10อัน น่าจะอยู่ อีกหน่อยถ้าเราพัฒนาที่ขุดปุ๊บเราสามารถเก็บพวกเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บน้ำด้วยได้ด้วย โอ้นี่มันหมู่บ้านคน โอ้ตรงนี้สวยว่ะบ้านใครวะแต่เล็กไปหน่อย โดตะเกียงมันกลับบ้านเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อตรงนี้มันไปไม่ได้นี่หว่านึกว่ามีประตู มันสร้างอะไรเนี่ยออกทางเดียว ยังไม่เจอเฮ้ย อย่าบอกนะว่า ใต้นี้มีของหรือเปล่าต้องลงไปดูครับ มีกล่องครับโห มีอะไร เฮ้ย โบรกัน เดี๋ยวจะจมน้ำตายปะเนี่ย โอ้โหข้างล่างนี่แบบ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ย อ้อ ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย สถาปัตยกรรมอะไรเนี่ยประตู ปึ๊บ ปึ๊บ ไฟฉายก็บอกใหม่ครับเก็บให้หมดพวกกล่องพวกนี้ และนี่ล่ะ รู้สึกว่าของเราจะเต็มแล้วนะครับ โอ้ยของเพียบเลยเอาจริง เมื่อกี้ได้ปืนมาเว้ยต้องลองดู บูปิ้นใช้เลยครับสามารถทำ คราฟอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจ ฟึบเฮ้ยมีนกต้องลองยิง ยิง โอ้ยอะไรวะ เฮ้ยชิบ ยิงให้โดนเลย โอ้เป็นลูกดอกนะครับ แหมยิงให้มันโดนหน่อยโอ้มันย้อยด้วย โอ้ เรียบร้อยครับผม รู้สึกว่าเป็นลูกดอกพิษ ใช้ energy ในการยิงครั้งละเท่าไหร่นะ โอ้ละครั้งละ16นะครับ โอ้โหก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ยมีทีวีด้วย ดีเลยบ้านกูไม่มีทีวี ขอโดกลับบ้านได้ไหมทีวีนี้ โอเคขอบคุณครับใครก็ไม่รู้แหละ สงสัยจะไม่มีอะไรละเรากลับยานกันดีกว่านะครับโอ้โอ้โอ้โห โอ้เลือดเลือดเลือด เลือดกรูเลือดกรูเดี๋ยวเดี๋ยวมึง เกือบตายนะครับ โอ้ไปละฟึบ โอเค กลับมาแล้วไอ้หนู เราเอาโต๊ะคราฟนี้เก็บไปเลยแล้วกัน แล้วก็เอาโต๊ะคราฟ เหล็กมาวางนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ ปึ๊บ อย่างนี้เราก็วางไอ้นี่ไม่ได้แล้วดิ furnace เราก็ต้อง โอ้เมล็ดพันธุ์นี่ ไอ้ wooden นี่ทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> เกะกะมากเลย โอ้เรามีอันนี้อยู่แล้วอันนึงที่บ้านนะครับ จะ craft ไว้ทำไมวะ2อัน เรามา craft ของที่ อุ้ยนี่มัน iron furnace ใช้ iron bar 10ใช้กระจก10ใช้แคมป์ไฟ1สงสัยเราต้องพัฒนาแล้วล่ะครับ iron furnace เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนดีไหม ไอ้นี่นะครับ โอ้โหใช้ iron bar 8อัน ก็ไม่มีปัญหา iron bar เราเยอะอยู่แล้ว เป็นทั่งตีเหล็กแบบว่าที่ดีกว่าใช่ไหม เอ้ยมันใช้ steel นี่หว่า steel ทำยังไงวะ ไหนดูซิ steel ต้องใช้ สงสัย steel ต้องใช้เตาหลอมอีกขั้นหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราทำเตาหลอมอีกขั้นหนึ่งก่อน ใช้กระจกใช้แคมป์ไฟกระตกเอ้ยกระตกอะไรละกระจกใช้ทรายครับ อ้าว ทรายไม่พอ ต้องลงไปขุดเพิ่ม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ คราฟของอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างชั้น2สำหรับเก็บของด้วยนะครับ <laughs> ของเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการทำ steel นะครับ steel bar นั่นเอง ต้องใช้ iron กับ copper ผสมกัน โอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ copper นี่ครับ เอามาเลย ปุ๊บ ทำสัก 10 อัน โห21 อัน โอเคครับ ได้ steel bar มา 21 อัน ก็เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็สามารถทำ เขาเรียกว่าทั่งตีเหล็กแบบ ขั้นพิเศษได้แล้วนะครับ ใช้ประมาณ 8 อันนั่นเอง อันนี้จำเป็น โอเค ทำไว้เลย แล้วก็เอามาตั้งไว้ อยู่ไหนนออยู่นี่ครับ แหมเคลียร์ของมาแล้วนิดนึง ไหนดูซิ อุ้ยคราวนี้แหละ ทำมาชุดเกราะแบบ steel ได้แล้วนะครับ ไทเทเนียมด้วย โอ้โห ดีเลย โอ้โห <laughs> อย่างแรงแน่เลยปืนอย่างนี้นะครับ สุดยอดปืนไฟฟ้าปะเนี่ย สุดยอดเลยครับอันนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอดู quest แป๊บนึงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราหาแมลงไปให้เขา ส่วนอันนี้ให้เราทำ พวกsteel armor ใช่ไหม โดยการใช้ iron furnace อ๋อ steel armor โอเค ไม่ใช่ iron armor นะครับ โอเค come back when เมื่อใส่ครบเรียบร้อยนะ bio implant มันจะให้ bio implant มาเหรอ คืออะไร หรือว่าได้มาแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้เว้ย โอเค เดี๋ยวเราไปที่ดวงดาวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะส่ง quest อะไรได้บ้าง ปึ๊บ มาแล้ว มาถึงเมืองเอเลี่ยน <laughs> แม่งแต่ละเผ่าพันธุ์นี่ เยอะแยะไปหมด หรือว่าเราส่งได้แค่ quest เดียววะตอนนี้ อ๋อ มี quest ใหม่ อันนี้ให้เราทำอะไร โอ้ อยากได้ช็อกโกแลต จะไปหามาจากไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าต้องการช็อกโกแลต อันนี้สามารถส่ง quest ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ช็อกโกแลตอันนี้มีขายไหม สงสัยจะไม่มีเว้ย ต้องไปทำเอง เดี๋ยวเรามาทำชุด steel bar กัน แต่ว่าไว้เป็น part หน้าดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ขอไปฟาร์มของอะไรให้ เยอะแยะมากมายก่อน <laughs> จะได้แบบว่าไม่ต้องมาเสียเวลาฟาร์มของทีหลังนะครับ โอเค สำหรับใน part นี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปพูดกล่าวจบที่บ้านนะครับ อ่ะ กลับยานก่อน โอเคสำหรับใน part นี้ก็นี่นะครับ ได้ของมาเยอะแยะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเดี๋ยว part หน้าจะ มาเล่นให้รับชมกันต่อนะครับสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมติดตาม part หน้ากันด้วย สวัสดีครับผม